สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่channel นายทารอตพยากรณ์ by ครู.A ค่ะ ดวงความรักของชาวธาตุไฟเมษสิงห์และธนูในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ จะเป็นอย่างไรบ้าง เราจะมาขอดูตัวตนนะคะ ของชาวเมษสิงห์ธนูในด้านของความรักค่ะ ว่าจะเป็นอย่างไร คุณเป็นคนรักอิสระค่ะ บางครั้งคุณก็คิดว่าความรักเนี่ยมันก็ไม่น่าไว้วางใจนะคะ บางทีคุณอาจจะหลงมัวเมาในเรื่องของความรักนะคะ เอาเป็นว่ารักสนุกมากกว่า คุณยังไม่คิดที่จะจริงจังอะไรสักเท่าไหร่นักนะคะ The Sun เกิดขึ้นมา แต่คุณมีแนวโน้มค่ะ ที่คุณจะมีความรักที่สมบูรณ์ ความรักที่ประสบความสำเร็จได้สักทีคุณได้จบความสัมพันธ์ที่เลวร้ายไปแล้ว คุณพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่กับความรักที่สวยงามต่อไป การเดินทางแห่งความรัก การค้นหารักแท้ได้เริ่มต้นแล้ว คนที่จะเข้ามาในความสัมพันธ์ครั้งต่อไปของคุณนั้น จะเป็นคนที่จริงจัง เป็นคนที่เอาการเอางาน เป็นคนที่มีความรับผิดชอบค่ะ The World ความสุข ความสมบูรณ์ การเดินทาง การท่องเที่ยว การใช้เวลาร่วมกัน อย่างมีความสุข มันกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณค่ะ การมีคู่จะนำมาซึ่งความสุขใจ คุณจะได้พบคู่ครองต้องใจ คุณจะได้มีความรักที่มีความสุข ความรักของคุณจะเป็นความรักแบบเนื้อคู่ แบบโซเมทนะคะ แบบ twin flame แบบที่มันจะได้มีความสุขร่วมกันค่ะ เอาละค่ะ ก็ถือว่าเป็นพลังงานที่ดีนะคะ สำหรับชาวเมษสิงห์ธนู เอาละค่ะ เราจะมาแยกดูสถานะนะคะว่า คนโสดจะเป็นอย่างไรบ้าง ดวงชะตาของคนโสด ชาวเมษสิงห์และธนู ชาวธาตุไฟนะคะ พฤศจิกายนนี้จะเป็นอย่างไร The Empress คนโสดค่ะ คุณเป็นคนที่มีอำนาจวาสนา มีความสุขสบาย หรือคุณเป็นคนที่มีความภาคภูมิใจในตัวเอง ดังนั้นถึงแม้ว่าคุณจะโสด แต่คุณก็ไม่ได้ทุกข์ร้อนกับความโสดของคุณเลย คุณโสดแบบสบายๆคุณไม่พร้อม คุณยังไม่พร้อมที่จะจริงจังกับความรัก คุณยังสนุกกับชีวิต กับการท่องเที่ยว กับการค้นหาประสบการณ์ แต่ดวงด้านของความรักของคุณมาแล้วนะคะ Lucky in Love ค่ะ การพบคู่ครองต้องใจได้ถึงเวลาเริ่มต้นแล้วค่ะ บางครั้ง คุณอาจจะเป็นประเภทรักเผื่อเลือก รักที่เติมไม่เต็ม รักที่ยังคงมองหาคนที่ใช่อยู่ ความรักของคุณจะเป็นความรักที่สดใส ความรักที่สนุกสนาน ความรักที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความร่าเริงแจ่มใส ความสนุกสนาน ความรักที่แบบแง่ดี คิดดีนะคะ ความรักแบบโพสิทีฟเกิดขึ้นมา รับรองค่ะ ถ้าคุณมีความรักเนี่ย คุณจะได้สวนเสเฮฮา ได้พบปะเพื่อนฝูง หรือคุณอาจจะได้เจอคนรักท่ามกลางเพื่อนฝูงก็ได้ค่ะ ถึงเวลาแล้วค่ะ ที่คุณจะตัดสินใจเลือกนะคะ ว่าจะอยู่เป็นโสดดี หรือจะมีคู่ดี คนที่มีเสน่ห์กำลังจะเข้ามาในชีวิตของคุณแล้วค่ะ คนที่จะเข้ามาคือคนที่ ทรงเสน่ห์ พูดดีนะคะ พูดจาหวานหู พูดเพราะนะคะ แล้วก็เป็นคนที่แต่งกายดี บุคลิกภาพดี สวยมีเสน่ห์ หล่อเท่มีเสน่ห์ คุณจะต้องใช้เซนส์ของตัวเองนะคะ ในการตัดสินใจค่ะ ว่า ถึงเวลาแล้วหรือยังที่คุณจะตัดสินใจที่จะมีคู่ เซนส์ของคุณจะเป็นตัวบอกค่ะ ว่าใครคือตัวจริง ใครคือตัวหลอก ดังนั้นให้เชื่อความรู้สึกของตัวเองค่ะ ว่าคนที่เข้ามานี้ใช่คนที่ใช่ของคุณแล้วหรือยัง คุณจะต้องข้าม ความทุกข์ในใจให้ได้นะคะ ถึงแม้ว่าการตัดสินใจครั้งนี้มันจะเป็นการตัดสินใจที่ค่อนข้างยากมากๆสำหรับคุณว่าสำหรับการอยู่เป็นโสดแบบสบายๆกับการที่จะต้อง เสียสละนะคะ ความเป็นส่วนตัวและพื้นที่หัวใจส่วนหนึ่งให้กับใครอีกคนได้เข้ามา คุณจะข้าม คุณจะข้ามผ่านความทุกข์หรือว่าอุปสรรค ตรงนี้ได้หรือไม่นะคะ เกรงว่าบางคนจะข้ามไม่พ้นนะ บางคนอาจจะคิดว่ายังไม่เอาดีกว่า เพราะว่าที่ผ่านมาก็เจ็บมาพอละ ขออยู่เป็นโสดไปก่อน บางคนอาจจะยังมีภาระผูกพันกับคนเก่าอยู่ ยังตัดไม่ขาด ยัง move on ไม่ได้ ถึงแม้คนใหม่จะเข้ามา แต่คุณก็ยังสลัดคนเก่าออกไม่ได้ค่ะ แต่สุดท้ายถ้าคุณกล้าเสี่ยงและยอมตัดสินใจว่าเอาละครั้งเนี้ยเสี่ยงเป็นเสี่ยงกัน ยอมที่จะตัดสินใจใช้ชีวิตคู่ ไม่แน่นะคะ คุณอาจจะเจอคนที่ใช่ คนที่มั่นคง คนที่จะเป็นที่พึ่งของใจของคุณได้ตลอดไปค่ะ เอาละค่ะ ก็ถือได้ว่าเป็นสัญญาณที่ดีสำหรับคนโสดนะคะ ในเดือนพฤศจิกายน เราจะมาที่คนมีคู่กันบ้างค่ะ ไพ่จะทำนายและบอกอะไรกับคุณบ้างค่ะสำหรับคนมีคู่เมษสิงห์ธนูในเดือนพฤศจิกายนนี้ สัญญาณที่ดีค่ะ คนมีคู่คะ โชคมาแล้วค่ะ โชคของคุณอยู่ในมือ ความรักของคุณอยู่ในมือค่ะ ความสุขของคุณอยู่กับคุณ ความรักของคุณนั้นจะเป็นความรักที่ช่วยส่งเสริมในเรื่องของการเงินค่ะ บุตรหลานบริวารนะคะ ที่เป็นผลผลิตจากความรักของคุณอาจจะค่อนข้างที่จะดื้อรั้นหน่อยนะคะ แต่ความรักของคุณนะคะ เป็นความรักที่มั่นคงค่ะ โอกาสดี โอกาสใหม่มาถึงแล้วนะคะ คุณจะได้มีโอกาสดีๆเข้ามาในเรื่องของความรัก คนที่คบกันมานานอาจจะได้โอกาสที่จะได้มีงานแต่งงานนะคะ ใครที่แต่งงานกันมานานแล้วอาจจะมีโอกาสที่จะได้มีลูกนะคะ มีทายาทสืบสกุลค่ะ ความสัมพันธ์ของคุณเป็นความสัมพันธ์ที่ก้าวหน้าค่ะ จะมีความสัมพันธ์ที่ดีไปเรื่อยๆนะคะ ความสัมพันธ์ที่มีความสุข ความสัมพันธ์ที่เข้าอกเข้าใจกัน ความสัมพันธ์ที่มีการปรับตัวเข้าหากัน และไปกันด้วยดีค่ะ ไพ่ The Wheel of Fortune นะคะ หมายความว่าความสัมพันธ์ของคุณจะพัฒนาไปเรื่อยๆค่ะ มีความสุข มีโชคนะคะ อุดมสมบูรณ์ ล้วนแล้วแต่จะเกิดขึ้นในชีวิตคู่ของคุณค่ะ ความสัมพันธ์ของคุณเป็นประเภทที่แบบช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันค่ะ The Star นะคะ มาแล้วค่ะ คุณจะมีความสุข คุณจะสมหวัง คุณจะมีชีวิตที่สวยงามนะคะ ความรักของคุณจะนำพาซึ่งความสุข ความสวยงาม การเดินทางท่องเที่ยว การได้ไปยังสถานที่ที่สวยงามด้วยด้วยกันค่ะ สุดท้ายแล้วนะคะ แน่นอนค่ะ ความรักของคุณจะเป็นประเภท ความรักที่สุขสบาย ความรักที่มั่นคง ความรักที่จะช่วยกันทำมาหากิน ให้มีเงิน มีทอง มีฐานะทางการเงินที่มั่นคง ร่ำรวยค่ะ โอ้โห แทบไม่น่าเชื่อว่า สิบ ใบที่ได้มาเป็นไพ่ดีหมดเลยทุกใบนะคะ ไม่มีไพ่เสียแม้แต่ใบเดียวเลยสำหรับ ความรักของคนมีคู่แล้วชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ก็ต้องขอแสดงความยินดี congratulation กับความโรแมนติกความรักที่แบบดีงามนะคะ ดีเลิศหรูอลังการดาวล้านดวงเลยนะคะ ดีมากๆสุดยอดมากๆ ความรักของคุณนั้น มันจะเป็นความรักที่อิ่มเอมสมหวังนะคะ ความรักที่เปี่ยมสุข โอ้ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วนะคะ ก็คือมันมันดีมากๆเลยอะนะคะสำหรับความรักของคนมีคู่แล้วของชาวเมษสิงห์ธนูในเดือนพฤศจิกายนนะคะ ถึงแม้บางคนบางคู่อาจจะมีปัญหากัน แต่ขอให้รู้ว่าดวงชะตาเรื่องของความรักของคุณน่ะมันไม่ถึงกับขนาดขาดจากกันนะคะ ปัญหามันมีทางแก้ไขได้ ยังไงคุณก็จะค้นพบทางออกของปัญหาได้นะคะ เพราะสัญญาณมันมีแต่สัญญาณที่ดีทั้งนั้นเลยที่เกิดขึ้นในความสัมพันธ์ในเรื่องของความรักของคนมีคู่แล้วของชาวธาตุไฟค่ะ ต่อเลยนะคะสำหรับชาวธาตุไฟที่มีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ยังไงคุณก็ยังสบายสบายอยู่ ยังไงคุณก็ยังคงได้ไพ่ The Empress นะคะ อำนาจวาสนาสุขสบาย ดังนั้นถึงแม้ว่ามันจะไม่ชัดเจนยังไงคุณก็ไม่ได้เดือดร้อนเลยค่ะคุณทั้งคู่นะคะ เป็นคนที่มีหน้าที่การงานที่มั่นคง ดังนั้นความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นอาจจะรอคอยความมั่นคงมากกว่านี้ อาจจะรอคอยในเรื่องของความชัวร์นะคะ ความมั่นใจมากกว่านี้ ก่อนที่จะมันที่จะมันจะชัดเจนขึ้นก็ต่อเมื่อคุณมีความมั่นคงทุกด้านแล้วไพ่ความเป็นแม่ บางทีที่ยังไม่ชัดเจนอาจจะติดปัญหาว่าคนของคุณมีความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้น ความสัมพันธ์ที่มีความรับผิดชอบ ที่จะต้องดูแลใครอีกคนหนึ่ง เพราะว่าเขาอยู่ในสถานะของความเป็นแม่ เขาอาจจะเป็นแม่ของลูกอยู่ก็ได้ความรักของคุณมันเป็นความรักแบบรักเราสามคนนะคะ มันไม่ใช่แค่ความรักของคนสองคน ดังนั้นคุณอยู่ในสถานะนี้ คุณก็แฮปปี้ ถึงแม้มันจะมีสามคน คุณก็โอเคกับมันได้ ความรักของคุณนะคะ ที่มันไม่ชัดเจน เพราะว่ามันเป็นความรักที่แบบช่วยเหลือ ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ให้ผลประโยชน์ซึ่งกันและกัน คุณได้ผลประโยชน์จากเขา เขาก็ได้รับผลประโยชน์จากคุณค่ะอาจจะมีบ้างนะคะ ความหึงหวงที่เกิดขึ้นมา แต่แสดงออกมากไม่ได้ค่ะ ปัญหาความอึดอัดใจมีแน่นอนเมื่อไหร่จะชัดเจนนะคะก็กำลังรออยู่ค่ะรอว่าปัญหานั้น จะยุติลงเมื่อไหร่ดี คุณจะพัฒนาความสัมพันธ์ไปได้ค่ะความสัมพันธ์ของคุณจะยังไม่ยุติยังไม่จบในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะยังคงจะพัฒนาความสัมพันธ์กันต่อไปยังคงจะคบกันอยู่ต่อไปค่ะ ความสัมพันธ์ของคุณมันเป็นความสัมพันธ์ที่แอบซ่อนเปิดเผยไม่ได้ แต่ถึงยังไงความสัมพันธ์ของคุณก็ยังได้รับความสำเร็จนะคะคุณยังจะคบกันไปได้คุณยังคงเอื้อผลประโยชน์ให้กันและกันคุณยังคงให้ความสุขซึ่งกันและกันถึงแม้ว่าความสัมพันธ์นี้มันจะไม่ชัดเจนถึงแม้ความสัมพันธ์นี้มันจะมีกันสามคนถึงแม้ความสัมพันธ์นี้มันจะยังติดคาราคาซังกับปัญหาของครอบครัวคนเก่าๆอยู่นะคะแต่คุณก็ยังคงสถานะของความสัมพันธ์นี้ไปได้ค่ะในเดือนพฤศจิกายนนี้ยังไม่เลิกกันยังไม่แตกหักและก็คงยังไม่ชัดเจนอยู่นะคะเอาเป็นว่ามีความสุขกับปัจจุบันนะคะเพราะความสัมพันธ์ของคุณมันเอื้อผลประโยชน์ซึ่งกันและกันค่ะ เอาละค่ะในเรื่องของความรักนะคะก็คงจะครบแล้วทั้งสามสถานะทีนี้จะมาตอบคำถามนะคะ เป็นคำถามเกี่ยวกับความรักนะคะที่ได้มาจากการที่ดูดวงของหลายๆท่านและมักจะมีคำถามที่เกี่ยวกับเรื่องของความรักอยู่ดูซิว่า คำถามที่เกี่ยวกับเรื่องของความรักของชาวราศีเมษสิงห์ธนูนะคะชาวธาตุไฟเนี่ย ไพ่เบื้องบนจะอยากที่จะบอกอะไรกับคุณบ้างคำถามแรกนะคะ คนรักเก่าที่ทะเลาะกันไปเลิกลากันไปจะได้กลับคืนมาไหม มีโอกาสค่ะมีโอกาสที่จะได้กลับคืนมาค่ะ คำถามต่อไปค่ะ ความรัก คนที่คบอยู่นี้ จะคบกันไปยาวนานไหม ไพ่ออกมาดีนะคะคุณยังจะยังคบกันไปยาวนานอยู่ค่ะ มีปัญหากับคนรัก อยากเลิก มีปัญหาอ่ะสำหรับคนที่มีปัญหานะ มีปัญหากับคนรักอยากเลิกเพราะว่าอยู่ไปแล้วก็ทุกข์ นะคะอยากเลิกจะได้สมใจไหม ยังไม่ได้เลิกกันนะคะยังไม่ได้เลิกกันนะคะ เขาบล็อกไว้อะติดต่อไม่ได้ เขาบล็อกเราไว้ติดต่อไม่ได้ จะได้กลับมาคุยกันอีกไหม เขาจะเปิดโอกาสให้เราไหม เขาจะใจอ่อนยอมคุยกับเราไหม แน่นอนค่ะ เดี๋ยวพอเขาใจอ่อน เขาก็จะปลดล็อกในเดือนพฤศจิกายนนี้ ถือได้ว่ามีสัญญาณที่ดีนะคะ ที่คุณจะได้กลับมามีความสุขอีกครั้ง เขาจะใจอ่อนปลดบล็อกและได้สื่อสารกันอีกครั้งค่ะ สี่คำถามไปแล้วนะคะ เดี๋ยวถ้าในคลิปนี้ใครมีคำถามอยากให้อาจารย์ถามเพิ่มเติมก็คอมเมนต์มาได้นะคะ ถามมาได้เดี๋ยวคลิปหน้าอาจารย์จะมาทำเป็นเอ่อ คิว แอนด์ เอ นะคะ Question and Answer ตอบกันในคลิปต่อไปค่ะ เป็นคำถามเกี่ยวกับเรื่องของความรักนะคะ Move on หรือว่า จะยังทนคบกันต่อไปดี จะ move on ดีหรือว่าทนคบกันต่อไปดี โอ้ move on เถอะค่ะ เพราะอยู่ไปก็ไม่มีความสุข เพราะเป็นความสัมพันธ์ที่มันหลอกซึ่งกันและกันอยู่นะคะ มันหลอกลวงซึ่งกันและกันอยู่ move on เถอะค่ะ ถ้าใครอยากจะ move on หรือกำลังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะอยู่ต่อหรือ move on นะคะ แต่แน่นอนการทำนายนี้นะคะ เป็นแค่ไกด์ไลน์ คนที่จะตัดสินใจคือชีวิตของคุณ คุณเป็นผู้เลือกตัดสินใจเอง การดูดวง การทำนายไพ่ก็ถือว่าเป็นการให้คำปรึกษา นะคะ บางทีคุณก็คิดไม่ออกอ่ะ คุณหาทางออกไม่ได้ แล้วปรึกษาใครก็ไม่ได้นะคะ การดูดวงดูไพ่ทาโร่ก็เป็นอีกทางหนึ่งที่จะมาเป็นข้อมูลเป็นไกด์ไลน์ในการที่จะให้คุณได้ตัดสินใจนะคะ สั่งสมข้อมูลแล้วคุณไปตัดสินใจเอาเองค่ะ ห้าคำถามแล้วนะคะ ต่อไปจะถามอะไรอีกนะคะ นึกถึงตอนที่ดูดวง เขาถามอะไรกัน เขาถามว่า ความสัมพันธ์มันจะดีขึ้นไหม ความสัมพันธ์ที่มีอยู่เนี่ย ที่ความสัมพันธ์แย่ๆเนี่ยมันจะดีขึ้นไหม แน่นอนค่ะ ความสัมพันธ์ของคุณจะค่อยๆดีขึ้นค่ะ คำถามที่หกผ่านไปนะคะ มาที่คำถามที่เจ็ดค่ะ เขารักเราจริงไหม ที่คบคบมาเนี่ย บางทีก็ดูไม่ออกนะ ว่าเขารักเราจริงไหม เขารักเราจริงไหม เขาอาจจะเป็นคนไม่หวาน เขาอาจจะไม่เคยบอกรักคุณ แต่การกระทำที่เขาแสดงออกเนี่ย มันจะเป็นตัวชี้วัดค่ะ ว่าเขารักคุณจริงหรือเปล่านะคะ บางทีเขาไม่พูดอะ แต่เขาทำเลย คุณเคยบ่นว่าคุณอยากได้นู่นได้นี่ แต่เขาไม่เคยบอกว่าเขาจะซื้อให้ เขาจะทำให้ แต่อยู่ๆมาวันหนึ่ง มันมีสิ่งที่คุณต้องการอะอยู่ในบ้านแล้วนะคะ หรือบางทีเขาอาจจะพูดนู่นพูดนี่นะคะ หลายอย่างเลยแต่ไม่เคยว่ามันจะเป็นจริงสักที เขาปั้นน้ำเป็นตัวตลอดเลยก็ได้นะคะ ดังนั้นการกระทำของเขาค่ะ จะเป็นตัวพิสูจน์ เขามีคนอื่นไหม เขามีคนอื่นอยู่หรือเปล่า เขาแอบซ่อนใครไว้ในใจหรือเปล่า เขาแอบกิ๊กกับใครอยู่หรือเปล่า ไม่มีค่ะ เขามั่นคงกับคุณนะคะ คุณเป็นใหญ่ในหัวใจเขาค่ะ อีกสองคำถาม อีกสองคำถาม ขอเบื้องบนได้ดลใจหน่อยค่ะ ว่าอยากจะถามอะไร จริงๆก็ยังไม่ค่อยมั่นใจกับความสัมพันธ์เนี้ย แต่ว่าก็ไม่รู้ว่าจะแบบจะไปในทิศทางไหนอะนะคะ คือคือมันก็ยังไม่ได้เดือดร้อนอะไรเนี่ยนะคะ ทุกวันนี้ก็คือมีทั้งสุขทั้งทุกข์อะ คือจะเอายังไงดีอะกับความสัมพันธ์เนี้ย จะเอายังไงดี อนาคตความสัมพันธ์มันจะเป็นยังไงอะ เครียด คิดมาก คิดไปเอง วิตกกังวลไปเอง อย่าเครียด อย่าคิดมาก อย่าคิดเองเออเองนะคะ อย่าเครียด อย่าคิดมาก อย่าคิดเองเออเองค่ะ สบายสบาย สบายสบายนะคะ <laughs> บางทีเรื่องของความรักอ่ะ มันไม่จำเป็นที่จะต้องไปคิดมากอ่ะนะคะ เอาแบบใจเป็นกลางอ่ะ แล้วดูที่การกระทำเอา คนที่เขารักจริงน่ะ เขาจะแบบต้องทำอ่ะ มันไม่ใช่แค่คำพูด มันต้องทำ มันต้อง take action นะคะ ดังนั้น อย่าให้ความรักมาบังตาจนตาบอดจนมองไม่เห็นว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ย เขาทำหรือเขาไม่ทำ เขาดีแต่พูดหรือเปล่านะคะ เอาละค่ะ คำถามสุดท้ายนะคะ ขอเบื้องบนได้บอกด้วยค่ะ ว่าจะเป็นอย่างไรต่อไป ขอเบื้องบนบอกมาค่ะ ว่าอยากจะบอกอะไรเกี่ยวกับเรื่องของความรักของชาวธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู เบื้องบนอยากบอกอะไรคะโอ้โห ขนลุกเลยทีเดียว ขนลุกกราวเลยทีเดียว เบื้องบนบอกว่า Wheel of Fortune Lucky ค่ะ Lucky โชคดี คุณน่ะโชคดีแล้วนะ ที่คุณมีคนรัก คนอีกตั้งเยอะตั้งแยะมากมายบนโลกใบนี้ เหงา โดดเดี่ยว เศร้า alone นะคะ lonely มากๆเลย คุณมีคู่เนี่ย คุณโชคดีแล้วนะ นะคะ ถือว่าคุณเป็นส่วนน้อยที่โชคดี ดังนั้นเก็บรักษาคนของคุณเอาไว้นะคะ ให้ดีที่สุด ทำดีกับเขาบ้าง อย่าไปคิดมาก อย่าไปกังวลจนเกินไป คิดอะคิดได้ แต่คิดบวก คิดดีๆเข้าไว้ คิดถึงความสุขเข้าไว้นะคะ เก็บเกี่ยว ตักตวงความสุข เวลาแห่งความสุขที่คุณได้มีความรัก ที่คุณยังมีคนที่คุณรักและเขารักคุณอยู่กับคุณเอาไว้ค่ะ เพราะวันข้างหน้าไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น แต่วันนี้คุณมีคู่ คุณมีแฟน คุณมีคนรัก นั่นคือความโชคดีของคุณแล้วค่ะ เอาละค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามที่รับชมกัน หกหมื่น กว่า subscribe แล้วนะคะ เป็นกำลังใจที่ดีมากๆให้กับครูเอ ปัทมพร นักพยากรณ์อ่านไพ่ทาโร่ อาจารย์ก็ต้องขอขอบคุณทุก subscribe ที่ support กันนะคะ แล้ว แล้วก็ ใครที่ยังไม่ support กัน ใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe นะคะ ก็ไม่ยากเพียงแค่กดติดตามเท่านั้น เราก็จะมีโอกาสได้มาเจอกันแบบนี้มาอ่านไพ่สื่อพลังงานบวกให้คุณมาเป็น guideline นะคะหนึ่งให้กับคุณในแต่ละครั้งที่เราเจอกันค่ะ พลังงานดีๆ สื่อให้เสมอนะคะ ตรงนี้ที่นี่นายทาลอตพยากรณ์ by ครูเอค่ะ วันนี้ลากันไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ